ไซด์รวมถึงท่านนายห้างวินัยวีระพุทธชงนะครับผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
เอาเอาละครับยกสามนี่ออกมาซัดกันเลยครับตั้งแต่นาทีแรกครับอ้าวซ้ายจากชัยภูมิกางเกงสีแดงครับลูกศิษย์ของเสียประมูลแล้วก็มาดามจิ้วอ้าวน้ำเงินแม่หักหัวขมำไปทีนึงครับ
อ้าว คู่นี้มีโอกาสนับน็อกยกสามไฟแดงเพชรพิเชษน้ำเงินธนพล เพชรพิเชษซ้ายมาธนพลขยับเข้าไปอีก นี่แหละครับ รางวัลแตกนี่เข็มละห้าร้อยอันตาซีเอาซ้ายไปเตะกันคอกันหนึ่งหมื่นจระเข้ไฟหางนี่รับไปสามหมื่นเอาแทงไป ธนพลเอามาซ้ายกับขวาแล้วชิงกันโอ้ยหน้าตาแหกนั่งง่าขวาไป ธนพลนะครับเอาซ้ายของเพชรพิเชษ เพชรพิเชษซ้ายนะครับมวยรุ่นใหญ่นี่พลาดไม่ได้นะพลาดไม่ได้เอาขยับมาขวาไปเอาลึกลึกต้องลึกซ้ายหลุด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 
โอ้โหโอ้โหนี่ครับ มาอร่อยเลยครับคู่นี้ขยับขยับค้ำค้ำซ้ายซ้ายออกไหมเพชรพิเชษฐ์เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูครับโอ้โหจิ้มหมัดไปก่อน มาเอาในโอ้โหนี่ครับมาโอ้ยบวกศอกกันแบบนี้มาเดี๋ยวต้องดูคุณหมอจิรศักดิ์บุภาชาติโอ้ยคุณทอด
อุ้ย เอาละครับเอาละครับใครอยู่ใครไปครับชัยภูมิกับแม่ฮ่องสอนค้ำไว้ค้ำไว้แม่แกค้ำเหมือนเขาทรายเลยครับเอาต่อยหมัดไปแม่คืนได้ไหมครับคืนได้ไหมครับโอ้โห คืนลำใหญ่เหลือเกินนะหมิง
เอาน้ำเงินธนพลไฟแดงเพชรพิเชษนะครับ เอาซ้ายไปเพชรพิเชษธนพลขวามาซ้ายไป มันต้องอย่างนั้นต้องต่อยแบบวัดดวงเลยนะครับเอา นี่แหละครับผู้ฝึกมวยมันวันอังคารวันนี้นี่หนุ่มโบ๊ทณัฐเดชมาลุ้นด้วยนะดูอยู่ด้วยดูว่าเอาตรงไหนนี่ประธานเพชรดีๆครับเสนาที่ปรึกษาคุณชัยรัตน์เสียแบนนะครับเอาซ้ายไป แดงเพชรพิเชษ
โอ้โหดู มากะเช็คบินให้ได้เลยครับขวาไปครับธนพลนี่ อืมดูดูดูเสียบเข้าไปว่าตอนนี้นายนายนายมาเหลี่ยมโอ้โหดูครับโอ้โหอ่ะนี่ ดูมาออกอาวุธกัน
อุ้ย
โอ้ยศอกมาอีกรอด
โอ้จะชกเหมือนโมโหไม่ได้เล่นน้ำสงกรานต์นะครับเพราะว่ามวยในช่วงระยะนี้ต้องซ้อมอ้าวตีไปขวางไว้อ้าวใกล้ๆมีศอกอ้าวปากมาครับยัดเข่าเข้าไปครับใครอยู่ใครไปครับ
โอ้โหนี่แหละครับสนั่นเมืองจริงๆมวยมันสนั่นเมืองมันต้องอย่างนั้นเอ้าโอ้โหฟันไป แตกเข็มละห้าร้อยแตกไม่ต้องห่วงแต่เท่าไรใจแค่นั้นเอาแทงไปน็อกไม่น็อกฟันมาเอาดึงศอกเอาแทงไปแทงปลายยกปลายยกอีกนิดนึงเอาฟันได้ฟันไปเอาปังเข้าไปคนละดอกเอาโอ้ยนี่ดูเดือดหมดยกที่สามโอ้โหโซโซเอาที่ปรึกษาคุณชัยรัตน์เสียแบนเอามาดูกันต่อนะครับยกสี่ฝ่ายแดงเพชรพิเชษน้ำเงินธนพล อ้าวซ้ายกับขวานะครับมันต้องลุ้นกันอย่างนี้
ถูกที่ถูกเวลาครับเอาหมัดไปคืนด้วยแข้งใกล้ๆครับฟันอ้าวบวกกันใครอยู่ใครไปครับชัยภูมิกับแม่ฮ่องสอนนี่แหละครับมวยมันสนั่นเมืองขวางไว้อ้าวฟันไหมมาหมัดไปเลยครับแข้งขวาสวนด้วยแข้งซ้ายครับ
โอ้โหพลาดไม่ได้นะมือไม้ตกนี่ก้านขวาเอาขวาไปเรื่อยๆเตะไปลำเลียงเอาซ้ายมาให้ เอาไฟแดงนะครับเพชรพิเชษฐ์น้ำเงินธนพล เอาเพชรพิเชษฐ์เอาซ้ายขยับขยับธนพลเข้าใกล้ไปเรื่อยหาเรื่องขวาติดเอาธนพลเอาอย่าอย่าหลุดเอาซ้ายฟันไปต่อยหนึ่งสองเอา ขวาไปธนพล เอาเพชรพิเชษฐ์แดงนะครับซ้าย ซ้ายกับขวานี่ชิงจังหวะกันด้วยเอาเอาขวายังติด ไม่ยังไม่ได้นะครับ
โอ้โหถือว่าเป็นมวยใหญ่ที่มีเสน่ห์ด้วยกันทั้งคู่เลยครับ นี่ครับว่าออกอาวุธใส่กันไม่หยุดเลยครับออก ทู ฟอร์ ยู ช่อง ยี่สิบสี่ มันต้องอย่างนี้คุณออส
แม่ใครไม่ได้ดูมวยใหญ่คู่นี้เสียดายแทนครับอ้าวหมัดกับเข่าแลกกันแล้วก็ยืนกันใกล้ด้วยครับอ้าวสวนโอ้ยศอกครับมาเข้าทะเลทะล่าไม่ได้นะโดนหมัดเข้าไปอีกครับมามีมีถอยเหมือนกันครับ
เอ้าน้ำเงินธนพลนะครับไฟแดงเพชรพิเชษอย่านะอย่าเมาขวาไปธนพลเพชรพิเชษศอกมาฟันไปธนพล เอ้าฟันอีกโอ้โห
โอ้ย
วิ่งหามุมวิ่งหามุมเอาแหมกรรมการยังไม่นับนะครับทำท่าจะไปแจ้งความแล้วนะครับฝ่ายแดงเพชรพิเชษ
เอาเอาเอานี่ครับมาเดี๋ยวต้องดูมาแต่ว่าอย่าหลวมนะน้ำเงินน่าทำได้ตอนนี้ทำเนี่ยเนี่ยครับอย่าหลวมโอ้ยโอ้ยคุณออสมาต่างคนต่างเมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย แค่เซนะครับยังไม่ได้โดนนับเอาเอาฟื้นแล้วด้วยเพชรพิเชษฟื้นแล้วเอาคืนได้ไหมครับศอกไปมาวัดดวงวัดใจแล้วครับ
โอ้โหอะไรกันเนี่ยอ้าวฟัน ไม่รู้ว่าใครเอ้าซ้ายไปฝ่ายแดงเพชรพิเชษน้ำเงินอ้าวร่วงเลยนะครับร่วงเลยเมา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 เอ้าเอียงสามพักสี่พักโอ้ตาค้างเลยเรียบร้อยเลยนะครับเพชรพิเชษ โอ้โหเดี๋ยวดูด้วยลูกสวนลูกไหนนะครับธนพลนะครับศิษย์นายกพันศักดิ์โอ้โหทำท่าเจียนไปเจียนอยู่เจียนอยู่เจียนไปนะครับ นี่แหละครับความมันของนี่มวยมันสนั่นเมืองมันต้องอย่างนั้นเลยทีเดียวโอ้โห สุดๆ